สวัสดีครับ คุณผู้ชมทุกท่าน สวัสดีเพื่อนๆทุกคน ที่ชอบเรื่องราวเร้นลับ เกี่ยวกับประสบการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น ทั่วทุกสารทิศ วันนี้ ผมก็จะนำพาทุกท่านมาฟังเรื่องราว ที่เกิดขึ้นจริง แถวหมู่บ้านของผม ประมาณ 30 กว่าปีก่อน ทุกวันพระ คนเฒ่าคนแก่ ที่เขาเรียนวิชาอาคมต่างๆ เขาก็จะพากันมารวมตัว ทำพิธีตรงชายทุ่ง ตอนนั้น ผมก็ยังไม่เข้าใจว่า เขามาทำอะไรกัน ถ้าบ้านเราก็จะเรียกว่าพวกหมอผีหมอธรรมอะไรประมาณนั้นแหละครับ ที่เขาเป็นคนรักษาคนไข้สะเดาะเคราะห์ จะมากันหลายหมู่บ้าน แต่ละหมู่บ้านก็มีอยู่ประมาณ 3-4 คน ทุกวันพระใหญ่เขาก็จะมารวมตัวกันที่แถวชายทุ่ง ใกล้ๆหมู่บ้านของผม เป็นอย่างนั้นมาหลายปีครับ จนผมโตขึ้นมา เรื่อยๆ ผมก็เข้าใจว่า เขามาหาสิ่งสิ่งหนึ่งที่ บางท่านคงคิดว่ามันอาจจะไม่มีอยู่จริงในโลกเรา พอตอนเช้า ผมมีโอกาสเดินผ่านไปจุดตรงที่คนเฒ่าคนแก่เขาชุมนุมกัน ผมก็เห็นร่องรอยการขุด เป็นหลุมกว้างมากครับ แล้วก็มีดอกไม้พวงมาลัยธูปเทียน เครื่องเซ่นต่างๆ วางอยู่เต็มเลยครับ เพราะชายทุ่งตรงนั้นมันเป็นทางผ่านที่จะเดินไปนาของผม และผมก็เริ่มเข้าใจ เริ่มถามผู้หลักผู้ใหญ่ว่าเขามาทำอะไรกันตรงชายทุ่งใกล้หมู่บ้าน ผู้หลักผู้ใหญ่เขาเล่าให้ฟังว่า มีผีไปเข้าฝัน ว่ามีสมบัติอยู่ตรงนั้น เขาก็เลยชวนคนที่มีวิชาอาคมต่างๆมาขุดหา นับตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาครับ เวลาผมเดินผ่านไปตรงนั้นทีไร ผมก็จะหลีกไปให้ไกลครับ เพราะมันก็จะเป็นกล้าๆกลัวๆพอผมเริ่มถามคนละแวกแถวนั้นว่าเขาขุดแล้วเขาได้อะไรมั่ง มีคนบอกว่าเขาได้พระเก่า พระพุทธรูปเก่า แล้วก็เป็นเครื่องกำไล เครื่องใช้เก่าๆ สมัยโบราณครับ และก็จะมีขุดได้ก้อนแร่บางชนิดที่ไม่เคยเห็นมาก่อน ผมเริ่มสงสัยมากขึ้นครับ และช่วงนั้น ก็จะมีผู้คนหลั่งไหลเข้ามากราบไหว้สักการะหลุมนั้นอยู่เป็นประจำ ทุกวันนี้ก็ยังมีอยู่ครับหลุมนั้น พอผมเริ่มได้ศึกษาเกี่ยวกับเรื่องลี้ลับต่างๆในปัจจุบัน มีเพื่อนจังหวัดนั้นจังหวัดนี้ ผมก็ได้พูดคุยศึกษาเขาว่ามีกรณีนี้หรือเปล่า บางคนก็บอกว่ามีเขาอยากให้ทรัพย์สมบัติกับใครเขาจะมาเข้าฝัน มันเหลือเชื่อมากเลยครับ เรื่องอย่างนี้ ถ้าไม่เจอกับใคร ก็คงไม่รู้ว่าสิ่งที่มองไม่เห็นสามารถนำพาให้พวกเราไปเอาสิ่งที่อยู่ใต้ดินได้ ทุกวันนี้ผมเดินผ่านไปจุดๆนั้น ผมก็ยังขนลุกไม่หายเลยครับ ก็ยังมีร่องรอยในการขุดอยู่ตราบเท่าทุกวันนี้ครับ นี่ก็ 37 ปีแล้วครับ ที่หลุมนั้นยังอยู่ท้ายหมู่บ้านชายทุ่งบ้านผม ก็เรื่องราวลี้ลับที่ผมมาเล่าในวันนี้ก็จบลงไปแล้วครับ ตอนหน้าผมจะหาเรื่องอะไร มานำเสนอให้เพื่อนๆทุกท่านได้รับฟัง อย่าลืมติดตามครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับฟังครับ สวัสดีครับ สิ่งที่มองไม่เห็น บางครั้งเราก็ไม่ควรไปลบหลู่ครับ เรื่องที่เกิดขึ้นกับข้าพเจ้า เป็นเรื่องจริงครับ ณ ที่หมู่บ้านของข้าพเจ้า